โตโน่รีบแจ้งเจอเขี้ยวเงินแล้วเร่งซ่อมรั้วบ้านห่วงสุนัขตัวโปรดซุกซนหนีเที่ยว เป็นเรื่องราวความน่ารักของเจ้าเขี้ยวเงินสุนัขตัวโปรดของนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคินออกไปเดินเล่นซุกซนบริเวณหมู่บ้านใกล้เคียงและได้หายตัวไป ทำเอาหนุ่มโตโน่ตกใจเป็นห่วงตามหาอยู่นานเนื่องจากที่บ้านรั้วชำรุดจึงทำให้เขี้ยวเงินออกไปจากรั้วบ้านได้เล่นเอาคู่หนุ่มโตโน่และนิชาถึงกับใจหายแวบเมื่อลูกชายสุดที่รักอย่างเจ้าเขี้ยวเงินหนีออกไปเล่นนอกบ้านและกลับบ้านไม่ถูกจนต้องตามหาตัวกันวุ่นก่อนจะไปเจอว่าหนีไปเล่นไกลถึงหมู่บ้านข้างๆงานนี้เล่นเอาโดนพ่อโน่ดุจนหงอยไปเลยซึ่งโตโน่และนิชาอัปเดตคลิปลงใน IG ให้ชมกัน โดยหนุ่มโตโน่บอกว่า เราเจอมันแล้วครับขอบคุณทุกคนรวมถึงหมู่บ้านใกล้เคียงด้วยนะครับที่มันไปนอนเล่นในบ้านท่านต้องขอโทษจริงๆครับจะรีบซ่อมรั้วที่บ้านไม่ให้มันหนีเที่ยวได้อีกครับไอ้เขี้ยวเงินส่วนนิชาบอกเจอแล้วเขี้ยวเงินมันดื้อจริงมันดื้อท่ามกลางคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เข้ามาแซวถึงความซุกซนของเจ้าเขี้ยวเงินเผยว่าวาร์ปเก่งเอ็นดูโดนดุไปหนึ่งกลุ่ม เหมือนมันสำนึกนะเนี่ยนิ่งเชียวดีใจด้วยค่ะโล่งใจไปด้วยเลย ไม้เรียวรอแล้วโดนแน่เย้ได้เที่ยวเพลินบ้านช่องไม่กลับโดนพ่อดุยังยิ้มใส่อีกเขี้ยว โดนพ่อดุยังยิ้มใส่อีกเขี้ยวอย่าไปไหนอีกนะ